กลับมาพบกับ Technical Tips EP 28 จะมี topic อะไรนั้น ไปดูพร้อมกันเลยครับ 2 EP ที่แล้วผมได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับการใช้ RSI ไป 2 วิธีแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธี ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมมากในการใช้ RSI จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูพร้อมกันเลยครับ วิธีที่นิยมในการใช้ RSI คือการดูสัญญาณ Divergence จากเครื่องมือ RSI นั่นเองครับ ถ้าหากว่าราคาแกว่งตัวลงทำจุดต่ำใหม่ ที่เรามักจะเรียกกันว่า lower low แต่ว่าค่า RSI นั้นกลับทำฐานที่ยกสูงขึ้น ที่เรียกว่า higher low เราเรียกสัญญาณนี้ว่าสัญญาณ positive divergence นักลงทุนบางกลุ่มก็ชอบใช้สัญญาณนี้ครับในการติดตามราคาหุ้น และเข้ามาเก็งกำไรในหุ้นตัวนั้นครับ เพราะมองว่าสัญญาณนี้เป็นสัญญาณเตือนของการกลับตัวของราคาหุ้นแล้วนั่นเองครับ แต่หากราคาแกว่งตัวขึ้นทำจุดสูงใหม่ ที่เราเรียกกันว่า higher high แต่ว่าเครื่องมือ RSI นี้ทำยอดสูงที่ต่ำลง ที่เราเรียกว่า lower low เราเรียกสัญญาณในลักษณะนี้ว่าสัญญาณ negative divergence นักลงทุนบางกลุ่มก็ชอบใช้สัญญาณนี้เป็นสัญญาณเตือนของการปรับฐาน หรือมักจะใช้สัญญาณนี้ในการล็อกกำไรในจังหวะที่ราคาหุ้นนั้นแกว่งตัวหลุดแนวรับ ที่ได้วางเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ แต่อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะใช้วิธีไหนในการเทรดก็ตาม เราก็ต้องมีจุด stop loss ไว้ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ krungsri capital และพบกันใหม่ EP หน้าครับ